Here in Thailand, the land of the free,
Krisana ทัวร์ยกล้อมาคุยกันต่อครับกับ ซี อี โอ OR คุณดิษทัศน์ปัญญารชุน ประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนกับแนวคิดในการขับเคลื่อนองค์กรที่มุ่งเติมเต็มโอกาส เพื่อทุกการเติบโตร่วมกันอย่างมั่นคง และยั่งยืนครับ
ก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะขยายนะครับในส่วนของอารยสถาปัตย์ที่เราให้บริการกับประชาชนนะครับทั่วไปเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้เดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เดินทางนั้นเป็นผู้ที่เป็นประชาชนนะครับหรือว่าเป็นผู้ที่เป็นพิการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
นั่นคือจุดประสงค์เราครับผมคุณกฤษณะเข้าไปซึ่งใช้บริการประจำอยู่แล้ว จะเห็นว่าการวาง infrastructure ต่างๆเนี่ยเราให้ความสะดวกสบายกับทุกท่านนะครับแล้วก็เราคำนึงถึงความปลอดภัยความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นทางลาดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถของสุภาพสตรีนะครับเป็น
อืม
priority ไม่ว่าจะเป็นทางลาดเราจะไม่มีอะไรที่มันเป็นสะดุดนะครับก็ง่ายต่อการที่จะเคลื่อนไหวนะครับของวีลแชร์ต่างๆ
อ๋อครับ
แล้วก็ห้องก็จะได้ไซส์ที่เหมาะสมนะครับมีอุปกรณ์ที่สะดวกสบาย
อืม
แล้วก็มีในเรื่องของ emergency ด้วยบางครั้งอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าใช่ใช่เออโอ้โหนี่คือสิ่งที่ OR ทำมาแล้ว
ครับผม
และก็ทำต่อไปในปัจจุบันนี้จะเรียก
ใช่ครับ
OR หรือ พี ที Station เป็นแค่ปั๊มน้ำมันคงไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้ครับ
มันเป็นอะไรจะบอกเป็นศูนย์การค้าน้อยๆบางทีบอกจะเป็นบ้านแล้วนะฮะเพราะมีทุกอย่างเลย
ครับ ครับเป็น ใช่ครับมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราสร้างให้เป็นเกิด ecosystem เพื่อรองรับความสะดวกสบายของทุกคนนะครับเพราะว่า P-Station ของเราเนี่ยเป็นหนึ่งแค่หนึ่งผลิตภัณฑ์ในขณะเดียวกันเราก็มีการให้บริการในหลายอย่างเช่น
อ่า อ๋อ ครับ อืม
ในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่ม
พูดถึงเครื่องดื่มนี่หน้าเราด้านหน้าเรานี่อันนี้ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับผม
Cafe Amazon นะแต่อันนี้รู้สึกจะเป็นน้องใหม่ป่ะฮะเนี่ยท่านซีอีโอครับ
ครับ ครับผมเป็นน้องใหม่ครับผม
อ่านี่
กาแฟพร้อมดื่มครับผม
แบรนด์ Amazon Black
ครับ
อันนี้คือยังไงเพิ่งออกมาเลยฮะ
เพิ่งออกมาเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาครับผมครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นนโยบายทาง OR โดยเฉพาะท่าน ซี อี โอ ดิสทัศน์เนี่ย
ครับ
ก็คือเรื่องการส่งเสริมชุมชน
ใช่ครับ
แล้วก็สินค้า
ครับ
จากชาวบ้านจากชุมชน เห็นมีแบรนด์ไทยเด็ด
ใช่ครับ แดนไพเด็ดเป็นความภูมิใจของของเรานะครับคือในเรื่องของ OR Go นะครับคือเป้าหมายของ OR ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราต้องการที่จะกระจายรายได้นะครับให้สู่สังคมชุมชนรวมทั้งวิสาหกิจหรือว่า
อืม
เอส เอ็ม อี ต่างๆอันนี้คือเป้าหมายที่เราอยากจะกระจายอย่างที่ผมเรียนว่า OR เนี่ยเราไม่ได้เพียงแต่ทำธุรกิจอย่างเดียวเราต้องการที่จะทำให้ชุมชนหรือสังคมนะฮะให้โอกาสให้เท่าเทียมกันนะครับอันนี้คือความเป้าหมายของเราเพราะฉะนั้นเราจะไปคัดผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพซึ่งจะหลบอยู่ตามจังหวัดต่างๆในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนำผลิตภัณฑ์นั้นมาเพื่อจะให้เขามีโอกาสในการขายใน
อืม อ๋อ
พี ที Station เราเรามี P Station เนี่ย สองพัน สาขารวมทั้ง Cafe Amazon ด้วยผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะไปอยู่ในเราเรียกว่าแพลตฟอร์มแล้วกัน
ครับอ๋อครับ
physical platform เราครับผม
Is for everyone.
แล้ว
นี่ไทยเด็ด <laughs> มีอะไรเด็ดบ้างครับพี่บอยครับ
ครับผม ต้องดูนะฮะเรามีผลิตภัณฑ์มากมายในทุกๆจังหวัด อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเราที่เราเอามาให้ดูนะครับเป็นไฮไลท์แต่ความจริงมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับนี่จากจังหวัดพัทลุงนะครับแป้งคลิปครับอันนี้ของคุณลุงนะครับถั่วคุณลุงจากแม่ฮ่องสอน
โอ้โห โอ้โหนี่เกือบนู่นเลยเกือบเหนือสุดเลยนะฮะ
ครับลองมาดูอันนี้เป็นกระเป๋ากระจูดจังหวัดพัทลุงฮะอันนี้ไม่แพงเลยนะฮะประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห มันถูกเกินไปป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ถูกฮะอันนี้เป็นสินค้าที่จากชุมชนจริงๆสวยงาม
โอ้โห พูดนี่ นี่ดูไฮโซเลยนะเนี่ยดูดิสองร้อยห้าสิบ
ครับ แล้วก็อาจจะอีกอันนึงนะครับจากบุรีรัมย์ครับอันนี้ผัดไทยภูเขาไฟนุ่มมากเลยครับผมเคยรับประทานแล้วแล้วในนี้มีซอสนะครับพอผัดไปเนี่ยมีกลิ่นกระทะนิดๆกลิ่นอะไรเงี้ยโอ้โหอร่อยมากครับอยากจะนำเสนอส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับมีตั้งอยู่ที่ไทยเด็ดแล้วรวมทั้งในเรื่องของ
อ่า ครับ
Cafe Amazon ด้วย
โอ้โหนี่
นะฮะมีมีหลายแห่ง
ก็ที่สำคัญนะเตรียมสินค้าของฝากแต่ละชุมชนนะแล้วก็
ครับ
OR จะเข้าไปช่วย
ใช่ครับ
ส่งเสริมพัฒนา
ยินดีเลยครับ
นะเพื่อจะเนี่ยสร้างโอกาสสร้างตลาด
ใช่ครับ
เพื่อคนทั้งมวลด้วยนะครับ
ครับ
Nature and wonderful culture, all can access through a friendly
คือ OR เรามีเป้าหมายชัดเจนเรื่องของ OR Go หรือว่า OR ในปี สองพันสามสิบ แน่นอนทุกๆปีเราต้องพัฒนาให้ OR เนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับมี Ecosystem ที่สมบูรณ์รูปแบบสุดเราไม่ลืมในการที่จะสนับสนุนนะครับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเด็ก senior citizen นะครับหรือว่าผู้พิการอันนี้คือสิ่งที่เวลาเราวางกลยุทธ์นะครับในในทิศทางเราต้องไปทิศทางเดียวกัน
อืม
ไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลังปัจจุบันนี้ OR ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ขายพลังงานเราเป็นผู้ที่ทำ retail ด้วยแล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์มากมายที่เข้ามานะครับรวมทั้งเราเองก็พยายามที่จะปรับตัวเองแปลงตัวเองจากการขายหรือการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆของไทยเด็ดให้เข้ามาอยู่บน
อืม อืม
Physical Platform ใน พี ที Station
อ่า
แล้วเราก็กระจายนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งจะเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้ขึ้นไปขายบนออนไลน์ด้วยไม่จำเป็นว่าจะขายต้องเข้ามาที่
อืม
พี ที Station เท่านั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนสังคมต่างๆที่เราดูแลอยู่เป็นพันธมิตรด้วยก็จะขึ้นขายบนระบบออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้น
อืม อ่า อ๋อ
ผมอยากให้คุณกฤษณะและประชาชนทั่วไปมั่นใจในทิศทาง OR นะครับว่า OR จะเป็นบริษัทที่ตอบโจทย์ทุกๆอย่างในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็
อืม อ๋อ
ทุกๆแห่งที่ OR ไปเราจะเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนครับ
Everyone, in the place where dreams have begun, reach for the sun.
นี่นะครับ ซี อี โอ OR คุณดิษทัศน์ปัญญารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท. น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน กับแนวคิดในการสร้างโอกาส เติมเต็มคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจที่ดี ให้แก่ชุมชนและสังคมไทย ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอขอบคุณ OR Friendly Design for All เพื่อคนทั้งมวลครับ
Dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for Everyone in the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.